สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับในที่สุดมาจนได้ครับกับตัวอย่างของ Venom The Last Dance ที่ใครต่อใครหลายๆคนนะครับรอคอยกันมาอย่างยาวนานเลยในที่สุดครับเพื่อนๆมาแล้ว สำหรับแฟนๆผู้คลั่งไคล้น้องหมึกอย่างพวกเรานะครับก็เตรียมตัวมาพร้อมนะฮะที่จะดูนะครับและแน่นอนครับว่าในคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกๆคนเนี่ยไป reaction พร้อมๆกันเลยครับว่าตัวอย่างใหม่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับนอกจากในคลิปนี้ที่จะมีการ reaction และพูดคุยกันแล้วนะครับเรายังมีกิจกรรมให้เพื่อนๆเนี่ยได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยแต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะครับในท้ายคลิปเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มดูตัวอย่างของ Venom The Last Dance กันดีกว่าครับผม เปิดฉากมาบนถนนนะฮะโอ้โหเดินกระเพกมาเลย โทรมจัง ไงล่ะ โคตรเท่ เฮ้ยผสาน ไงล่ะขาคู่ <laughs> กวนตีน เออสาธี <laughs> ดูสนิทกันมากขึ้นนะดูสนิทกันมากขึ้น โอ้
We always knew it was impossible. We were alone in the universe.
โอ้ซิมเบลเหรอเฮ้ย No Way Home
Make sure that remains a secret.
โอ้ กลายเป็นผู้ถูกล่านะครับ อ๋อนี่ไงนี่ไง ดอลลาร์ <laughs> เฮ้ยไม่ได้มีแค่บนโลกอย่างเดียวนะครับนอกโลกด้วย โอ้ อุ้ย อย่าบอกนะ โอ้ เป็นการบอกลาหรือเปล่าอ่ะ มานินมังกร โคตรคูล ก็ <laughs> จบกันไปแล้วนะครับกับตัวอย่างหนังสุสาครตามหาพระอภัยมณีนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ Venom The Last Dance นะครับผมในตัวอย่างมีอะไรบ้างอ่ะ เราก็มาพูดคุยกันดีกว่านะในตัวอย่างนะครับก็ยังเห็นได้นะครับว่าเรายังคงอยู่กับทอมฮาร์ดี้ผู้รับบทเป็นเอ็ดดี้บล็อกอยู่นะครับแน่นอนครับว่าเราติดตากันไปแล้วล่ะกับ2คู่หูโหดดิบมันฮาคู่นี้นะครับกับ Venom ด้วยนะฮะในฉากเริ่มเราจะเห็นได้นะครับว่า Venom เองก็ได้มีการเปรยๆอะไรมาบ้างเลยครับว่านี่อาจจะเป็นการจากลาของพวกเขาหรืออะไรพวกนี้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับตอนมาอีกฉากหนึ่งเราจะพบนะครับว่าเป็นฉากเปิดตัวฮะเป็นการจัดการเหล่าร้ายก็จะมีการพยายามแนะนำตัวเองแหละครับอย่างสามัคคีและพร้อมเพรียงว่า We are Venom <laughs> ซึ่งมันไม่ได้พร้อมเพรียงเอาซะเลยนะเอาจริงๆแต่ ใจความสำคัญไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับมันกลับอยู่ตรงที่ว่าพวกเขาเนี่ยมีความสนิทสนมแน่นแฟ้นกันมากขึ้นมีความผูกพันกันมากขึ้นมีความแบบรักกันมากขึ้นของ2ตัวละครนี้นะครับยังไงซะทุกอย่างก็ต้องจบลงครับโดยการเขมือบหัวเราพวกเราร้ายนะฮะ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะมีหน่วยงานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับที่ท่าทีเหมือนพวกเขาเนี่ยจะมาเพื่อจัดการตัววีนอมครับและมันจะมีฉากหนึ่งครับที่ผมรู้สึกแบบเอ๊ะขึ้นมาเลยเอ๊ะเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่าฉากนี้ครับเราจะได้เห็นใน end credit ของ Spider-Man No Way Home ครับซึ่งตอนนั้นนะครับคือตอนที่ Eddie Brock เนี่ยไปอยู่ในบาร์แห่งหนึ่งครับและเขาเนี่ยถูกกระชากกลับมาและทีเนี้ย symbiote ครับมันหยดลงบนโต๊ะ ซึ่งเราเองก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วอ่ะว่าเราจะได้เห็น Spider-Man แล้วก็ Venom หรือเปล่าแต่ตัวอย่างนี้ทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยแม่งจบแล้ว <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า จริงๆแล้วนะปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยควรจะเจอ symbiote นั้นแต่ไม่ใช่เลยครับกลับเป็นตัวละครปริศนาครับที่เขาเนี่ยมาจับ symbiote นั้นแทนซึ่งเราเองก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ตัวละครนั้นเนี่ยคือใครแต่หลังจากที่ผมดูนะครับผมคาดการเอาไว้ว่าอาจจะเป็นโอเวลไทเลอร์หรือเปล่านะซึ่งตัวของเขาเองนะครับเป็นผู้ที่แบบเคียดแค้นเวน่อมเป็นอย่างมากเลยนะครับถึงกับจัดตั้งหน่วยหนึ่งมานะครับเพื่อที่จะกวาดล้างเวน่อมเลยนะ ซึ่งพอดูกับตัวอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าจะเป็นจริงๆนะและบวกเข้ากับว่าในภาคนี้นั้นเวน่อม กลายเป็นผู้ถูกล่าซะเองครับ จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่า ซึ่งดูจากตัวอย่างนี้แล้วก็เห็นได้ชัดนะครับว่า เวน่อมเนี่ยก็หนีอย่างหัวซุกหัวซุนเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับนอกจากว่าบนโลกแล้วเนี่ย ที่เขายังหลบหนีกันแบบแทบจะลำบากและ จากต่างโลกเองก็มาด้วยเช่นกันครับ มันทำให้เราได้เห็นนะครับว่าในภาคนี้เนี่ยเวน่อมและก็ตัวของเอ็ดดี้บล็อกเองต้องรับศึกจาก2ด้านครับ และก็เป็นศึกจากทั้ง2โลกด้วยทั้งโลกที่เราอยู่และก็ต่างโลกครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังบอกเป็นนัยๆอีกด้วยนะครับว่าหรือว่าในภาคนี้เราจะได้เห็นการจากลาของ2คู่ซีนี้กันแน่นะครับเพราะว่ามันจะมีคอนเซปต์ด้วยครับที่เราได้เห็นกันเลยก็คือจนกว่าความตายจะพรากพวกเขาจากกัน นี่หรือว่าเราจะได้เห็นนะครับว่าคนใดคนหนึ่งจะต้องตายจากกันจริงๆซึ่งผมเองก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยครับผมรักสองคนนี้มากๆเป็นตัวละครที่แบบไม่อยากให้จากกันเลยจริงๆแต่อย่างที่รู้กันครับ ว่านี่คือ The Last Dance ครับมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว และครั้งสุดท้ายในครั้งนี้ก็ยังคงได้เคลลี่มาร์แชลครับเป็นผู้กำกับทุกเส้นทางเดินของคู่หูคู่นี้อีกด้วย ทำให้การเดินทางของคู่หูคู่นี้นะครับจะเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นและจะมีการเติมแต่งไปด้วยฉากที่สะท้อนถึงอารมณ์ต่างๆของตัวละครความผูกพันฉากเศร้า และก็ฉากที่สะเทือนอารมณ์คนดูอย่างแน่นอน การเดินทางครั้งสุดท้ายในครั้งนี้นะครับจะเป็นมหรสพการเดินทางที่ใกล้เต็มทีแล้วครับที่มันจะปิดม่านลงเราหวังเป็นอย่างมากครับว่าเราจะได้เห็นพวกแบบฉากปิดที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยอย่างที่เห็นมากที่สุดเลยจริงๆนะคือ สไปเดอร์แมนฮะ ถ้าเกิดมีสไปเดอร์แมนมันปิดจบด้วยโอ้โห คุณ มันจะเป็นการจบที่แบบควรค่ามากๆเลยแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับเราก็หวังนะ หวังว่ามันจะแบบจบแบบไม่พลาดจากกันนะ ขอให้จบแบบดีๆทีเถอะนะครับ อ่ะ เราพูดถึงเรื่องราวของตัวอย่าง Venom The Last Dance กันไปแล้วกิจกรรมที่พวกผมจะให้พวกคุณเนี่ยร่วมสนุกกันง่ายมากเลยครับ เพียงแค่พวกคุณเข้าไปในคลิปนี้ในเพจช่อง Vazup ของเรานะครับเพจ Facebook Vazup นั่นแหละฮะแล้วก็ไลค์คอมเมนต์แชร์คลิป Venom นี้แหละครับคอมเมนต์มาเลยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบ Venom เพราะอะไรและเพื่อนๆอยากให้ตอนจบของ Venom เนี่ยจบแบบไหนมาคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะครับและพวกเราเนี่ยก็จะสุ่มแจกครับใครที่ ได้รับรางวัลนะครับ พวกคุณเตรียมตัวได้เลยครับ เพราะว่าในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ หรือวันพฤหัสที่ 6 มิถุนายน เวลา 6 โมงนะครับ พวกคุณจะได้ไปดูหนังแบบ Exclusive กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Hitman นักฆ่าหน้าหลอกครับผม ซึ่งต้องบอกตามจริงเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยได้รับการการันตีเลยครับจาก Rotten Tomatoes ที่คะแนนสูงถึง 97% เชียวครับ ว่าเป็นหนังที่พร้อมที่จะให้เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้รับความสนุกไปพร้อมๆกัน ส่วนสถานที่ครับเป็นออฟฟิศสหมงคลฟิล์มนั่นเอง ซึ่งบ่งบอกได้เลยครับว่าการดูหนังของพวกคุณในครั้งนี้ จะเป็นรอบฉายที่ Exclusive มากๆเลยครับ ส่วนขั้นตอนการร่วมสนุกอย่างที่ผมพูดไปง่ายมากๆ ง่ายจริงๆ แค่พวกคุณก็แค่เข้าไปไลค์แชร์คอมเมนต์แค่นั้นเองนะฮะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆครับ ยิ่งเพื่อนๆร่วมสนุกกันมากเท่าไหร่ ทางช่อง Vazup ของเราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆเนี่ยได้ร่วมสนุกมากขึ้นเข้าไปอีกนะฮะ แล้วสำหรับคลิปนี้เลยนะครับ ไม่ว่ายังไงเลยก็ตาม ต่อให้เพื่อนๆจะชอบเวน่อมหรือไม่ชอบเวน่อม ผมหวังเป็นอย่างมากนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับการรีวิวจากช่อง Vazup ครับ